เขาเคยเขียนรูปคู่รักลีโอเนลเมสซี่ ชอบทีมฟุตบอลเดียวกัน จะสนุก strong sweet แค่ไหน Welcome Bank มวยไทย เรามีความชอบเหมือนกัน แบงค์จะเริ่มเขียนจากนักกีฬามวยไทย ซึ่งก็มีความเป็น martial art คล้ายกับคุณวิวพงษ์ชนก ซึ่งก็คือไทควันโด เขาชอบบาร์เซโลนาเหมือนกับผม ดังนั้นเนี่ยเวลาจะมี Portrait of View หรือว่ารูปของวิวผ่านจากมุมมองของศิลปิน ที่ชอบกีฬาทั้งต่อสู้และกีฬาฟุตบอลที่คล้ายคลึงกับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญนะครับที่ตราตรึงมากแบงค์มวยไทยแบงค์แมนแบงค์จัดไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าโจทย์ที่ผมให้คุณไปก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักมวยที่ค่อนข้างที่จะเครียด
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นจริงจังกับชีวิต
แต่ จริงจังโควิด
โควิดต้องต่อสู้หน่อยงานก็จะเป็นยุคยุคอันนี้ก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างดีขึ้นมาแล้วงานก็จะออกมาอย่างที่เห็น
คุณบอกคุณใช้เวลาค่อนข้างจะหลายปีอยู่กว่าจะได้งานที่คือจริงๆเราคุยเรื่องนี้กันนานมากแล้ว แต่ผมก็ไม่อยากเร่งคุณเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาชีพคุณกับผมมันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์คือบางครั้งอะอย่างที่ผมบอกเนี่ยเราคิดบทเนี่ย
นะฮะ
บางครั้งคิดเป็นปีไม่ออกบางครั้งอาบน้ำน้ำใส่หัวปึ๊กเดียวมันคิดออกเลย
นะฮะ
ฉะนั้นผมก็เลยไม่อยากจะไปบีบอะไรคุณเยอะแต่คุณบอกคุณใช้เวลา
ครับผม
4-5 ปีจนเคยมีบางช่วงเสียความมั่นใจวันนี้มั่นใจแล้วก็จัดไปแล้ววันนี้มันดูมีความสุขมากนะ
มีความสุขผมก็มีความสุขชิ้นเนี้ยจริงๆรู้จักพี่แชมป์กับน้องวิวเนี่ยเราเห็นกันมาแล้วสักระยะหนึ่งเห็นจากใช่
มันดูมีความสุข เราไปดูเวนิสบินาเล่ด้วยกันที่อิตาลี
ใช่ครับแล้วก็ติดตาม IG อะไรเห็นชีวิต เห็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็สัมผัสได้เรารู้สึกได้ จนถึงวันที่จะต้องเขียนจริงๆอ่ะผมก็พยายามเลือกรูปหาข้อมูลที่มันสอดคล้องกับตัวเราแล้วเราก็พอได้จังหวะผมก็ใส่เลยปกติเมื่อก่อนเนี่ย
ใส่
จะมีช่วงที่แบบคิดมากคิดเยอะแล้วก็จะทำงานทั้งทีเนี่ย อาจจะซีเรียสมากไปหน่อยแต่วันนี้ผมรู้สึกว่า ความมั่นใจผมเริ่มกลับมาแล้วแล้วก็ งานก็ออกมาแล้วก็
เหมือนบาร์ซ่า
ใช้เวลาไม่นานใช้เวลา
เหมือนบาร์ซ่าที่เป็นแชมป์ตอนนี้กำลังมั่นใจอยู่
ครับผมก็เหมือนกันครับ
คุณพูดเรื่องหนึ่งผมสนใจมากเพราะว่าคนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาสะสมศิลปะเนี่ยเขาจะคิดว่าใครยิ่งใช้เวลาวาดยิ่งเยอะยิ่งดีแต่คุณเคยบอกบางครั้งเนี่ยคนที่รู้ดีที่สุดคือศิลปินบางครั้งก็บอกเอ้ยแบงค์
ครับผม
วาดนี่แค่ 7-8 วันเองไหนทำ 21 วันคุณบอกผมว่าบางครั้งมากกว่าเน้นกว่ากลับไม่ดีมันเป็นไปได้จริงเหรอ
อ่ะฮะ จริงครับพี่ผมเจอมากับตัวจริงๆแล้วเบื้องลึกด้วยนิสัยเป็นคน โผงผางกล้าๆหน่อยเวลาเขียนรูปก็จะ
อ่า
มีทีแปลงอะไรแต่บางทีช่วงหนึ่งที่เราแบบไปเจอเสียงวิจารณ์
อืม
คุณไม่ค่อยให้เวลากับงานนะเฮ้ยเราก็มาย้อนดูตัวเรา
อ่า
เฮ้ยหรือกูไม่ค่อยให้เวลาโอเคจากชิ้นขนาดเนี้ยจากที่เราเคยใช้เวลา 3-4 วัน
อืม
พอฟังคำวิจารณ์3 อาทิตย์ใช้เวลา3 อาทิตย์เลย
อ๋อ
สุดท้ายงานเสร็จมา รูปไม่มีชีวิต
อืม
มันเน้นแบบ
มันเน้นไปเรารู้สึกว่านี่เราทำอะไรลงไปวะเนี่ยทำไมเราไม่ชอบเลยวะ
กังวล
เราก็ให้เวลากับงานนะ
ให้มากกว่าที่ควรจะให้ซะด้วยซ้ำ
ใช่ แล้วเราพอวันเวลาผ่านมาย้อนกลับไปเรียนรู้สุดท้ายก็เห็นว่าเฮ้ยเวลาของแต่ละคน มันก็ไม่เท่ากันเอาที่มันเหมาะสมกับเรา บางคนอาจจะทำงานใช้เวลา3วันแล้วงานออกมาดี ก็ไม่ผิด
อืม
บางคนต้องใช้เวลา3เดือนมันก็ไม่ผิด
อืม
หาไอ้ช่องตรงกลางนี้ให้เจอผมคิดว่า ใครหาเจอ มันจะมีความสุขมากๆ
อันนี้พูดถูกหนังเรื่องโปรดผมเขาเคยบอกว่าสงครามที่ไม่ควรจะทำคือสงครามในใจตัวเอง
ครับ
คือ ตัวเองต้องรู้เองว่ามันควรจะจบเมื่อกี้คุณพูดคำหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆศิลปะก็คงจะสงสัยคำว่าทีแปรง
ทีแปลง
อธิบายคำว่าทีแปรงผมรู้คำว่าทีแปรงคืออะไร
ทีแปลงก็คิดง่ายๆก็คือเนี่ยครับมันเป็นร่องรอยของพู่กันที่มันสะบัด ร่องรอยอารมณ์ของทีแปลงพวกนี้ เมื่อก่อนอย่างที่บอกว่าไม่มั่นใจอ่ะ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ผมใช้พู่กันเล็กเนี่ยค่อยๆเกลี่ยให้มันเนียนๆ
อืม
ทำให้มันเนียนๆ ทำไงก็ได้ให้มันเนียนที่สุดพอทำเสร็จเราไม่ใช่ตัวเราอ่ะ
อืม
อืม
เนี่ยผมก็ เอาแปรงใหญ่ๆจุ่มสีแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ลากลงมาเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็จะค่อยๆ
เข้าใจ
อืม
ค่อยๆละเมียดละไมเนี่ยผมก็จะปาดเลยผมดูแบบแล้วผมก็ สลัดไปเลยด้วยความรู้สึกว่าสบายๆแล้วก็มั่นใจ สุดท้ายงานก็ออกมาก็เป็นที่พอใจเนี่ยครับทีแปรงร่องรอยถ้ามันถูกเกลี่ยให้เนียนมันก็นิ่งๆ
อืม อืม
บางคนจะชอบแบบนั้นก็ไม่ผิดคนจะรู้สึกแบบนั้นก็ไม่ผิดแต่สำหรับผมผมว่า กระชากกระชากเนี่ยคือทีแปรง
คำถามสำคัญต่อมาก็คือถ้าเกิดใครเพิ่ง สนใจงานศิลปะ จะได้ยินคำว่าสีน้ำมัน
อ่าฮะ
หรือว่า oil on canvas ก็คือสีน้ำมันบนผ้าใบแล้วคนก็จะมี ข้อมูลติดหัวว่าถ้าเป็นสีน้ำมันเนี่ย มันเป็นสีที่แพงที่สุดแต่หลังๆเราจะเห็นคำว่าอะคริลิก และก็ oil ซึ่งน่าสนใจเพราะว่าในงานชิ้นนี้เนี่ยแบงค์บอกว่าใช้ทั้งอะคริลิกและใช้ทั้ง oil ดังนั้นคุณบิว คุณดูรูปนี้คุณดูออกไหมว่าสีตรงไหนคืออะคริลิกสีตรงไหนคือสีน้ำมัน oil อ่ะผมให้คุณดูก่อนอันนี้เพื่อความสนุกคุณผู้ชมสามารถ
อันนี้น่าจะอะคริลิกตรงนี้น่าจะ oil สีดำสีน้ำมันเหมือนจะเงาเงาอ่ะ
เพราะอะไร อ่ะคุณแบงค์คุณเฉลยหน่อยอะคริลิกตรงไหน
หรือเปล่าคะ
oil ตรงไหนและจริงไหมว่างานที่แพงกว่าดีกว่าต้องเป็น oil เสมอไปและทำไมคุณถึงเอาทั้งคู่รวมกันอ่ะตอบให้หน่อย
เอาข้อแรกก่อนเลยอันไหนที่เป็น
เออ
อะคริลิก
อะคริลิกอันไหนที่
อะคริลิกก่อนอ่ะ
เนี่ยครับ background เนี่ยคืออะคริลิก
อ่าอ่ะถูกถูก
อ้าวอ้าวถูกเนี่ยอ้าวใช้ได้
อะคริลิก
ถูกถูก
คือพวกนี้ก็อะคริลิก อะคริลิกเท่าที่ผมเข้าใจจะแห้งไวกว่าสีน้ำมันถูกไหม
ใช่ครับ
ตรงไหนบ้างน้ำมันคุณอ่ะ
น้ำมันเนี่ยครับส่วนที่เป็นสีผิว
วิวพูดถูกปะ แล้วสีดำๆนั่นใช่ไหม
อันนี้ใช่น้ำมันไหม
สี
เอออ่
สีน้ำมันใช่ครับ
โอ้โห
าเห็นว่าเงาเงา
คุณวิวคุณใช้ได้
ถ้าสังเกตในเสื้อก็มีทั้งอะคริลิกและน้ำมัน
เออผสม
อันนี้คือน้ำมัน นี่อะคริลิก
อืม
อะคริลิกได้ความสะอาด น้ำมันได้ความเป็นมวลเป็นก้อน
อ่า
อ่าฮะ
แต่ถ้าน้ำมันกับน้ำมันมันจะไม่ได้ฟีลลิ่งนี้
น้ำมัน
มันจะไม่ได้ความสากแบบนี้
อ๋อพี่เลยลงสองชั้น
ครับ
อ่า
พอมันมาอยู่ใกล้กัน มันคัด คุณสมบัติของตัวมันเองขึ้นมา
ออกมาอ๋อ
แล้วจำเป็นไหมว่า oil ทำไม oil มันเหมือนกับถ้าเป็นฟุตบอลมันโดนวางอยู่บนหิ้งที่เหนือกว่าอะคริลิกอะ
มันอาจจะเป็น
เพราะคนโบราณเขาใช้กันส่วนมาก
ใช่ผมคิดว่าน่า
มันอยู่ได้นานกว่า
จะมีส่วนคน
เกี่ยวไหมพี่แบงค์
โบราณเขาสร้างงาน ที่เป็น จิตรกรรมสีน้ำมันเนี่ย
แล้วยุคนั้นไม่มีอะคริลิกด้วยใช่ไหม
มาอย่างยาวนาน ไม่มีครับ
มีป่ะอ๋อ
อ๋อ
สีอะคริลิกเนี่ยมันเป็นสีเชิงวิทยาศาสตร์ที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเนี่ยช่วงหลัง
ฉะนั้นก็เป็นความเชื่อที่ไม่จริงว่างานอะคริลิกจะด้อยกว่า
ครับผม
oil ถ้าพูด
ไม่
ไม่ไม่จริงไม่จริงครับ
กันวันนี้ ใช่
วัสดุก็
อืม
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ที่มันจะส่ง สิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารออกไป
โอเค
อืม
บางคนใช้หมึกจีนขวด
อ่า
20-30 บาทสร้างงานเป็น
สีดำ
ถูก
แสนเป็นล้านก็มี
ก็มี
ครับผม
บางงานผมก็ใช้ซีอิ๊วจีนจะใช้อะไรก็ได้มันอยู่ที่ไอเดีย
อืม อืม
ใช่ครับ
ไอเดียทั้งหมดนี่คุณอธิบายหน่อยว่าทำไมถ้าเกิดผมบอกว่าคุณเห็นรู้แล้วว่าผมมีรูปวิวจำนวนมากมากมาก
อืม
ใช่ใช่ครับ
แล้วผมก็เข้าใจว่า ผมจงใจกดดันคุณเพราะคุณดูกีฬาผมรู้ว่าคุณยิ่งกดดันคุณยิ่งเล่นดี
นะฮะ นะฮะ
ฉะนั้นเนี่ยการที่ผมให้คุณดูรูปเยอะๆเนี่ย ลึกๆผมก็คือ พวกนี้คุณห้ามวาดตามนี้แหละ
ครับครับ
พอเห็นแล้ว อะไรปิ๊งให้มาเป็นอย่างนี้
เราเห็นด้วยท่าทางแสงเงาแล้วก็แววตาที่ส่งออกมา สำคัญสุดคืออยากวาดแววตา
อืม
ให้ได้แบบที่วาดออกมาเนี่ยครับที่ชอบมากก็คือเขียนออกมาด้วยความพอดีแล้วก็ได้ความรู้สึกด้วยรู้สึกว่าเขียนออกมาแล้วก็ชอบมากตอนแรกมีแค่ขาวขาวกับดำ
อืม
ไอ้สีชมพูเนี่ย
ผมมาตกใจตรงนี้มาก
ปุ๊บเสร็จเลย
จบ
ใช่ผม ถ้าเกิดดูงานคุณตั้งแต่สมัยมวยไทยไปจนดูเมสซี่ไปจนดูเป็นดอกไม้ออกกำลังกายเนี่ยผมคาดไม่ถึงว่าคุณจะสะบัดตรงนี้ลงไป
อ่ะฮะ ครับ
เพราะด้วยภาพที่ผมรู้จักคุณคุณไม่ใช่คนที่จะทำอย่างนี้
ครับ
อะไรทำให้
มันแบบมันเป็นจังหวะแบบเราคิดนะว่าจังหวะที่เขายกมือขึ้นมา ตั้งการ์ดมันเป็นของความเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่ามันต้องเป็นองศาประมาณนี้ถ้าไปอยู่ข้างบน
อืม ไม่เหมาะปะอืม
ไม่เหมาะ
ในมุมของคนที่ไม่ได้วาดรูปเก่งขนาดนี้ผมจะเข้าใจว่าตาเนี่ยน่าจะวาดยากที่สุด
ใช่ แต่ตาเนี่ยพี่แบงค์ดูชอบ
ผมไม่รู้ว่าผมพูดถูกไหม ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยที่คุณเมื่อกี้คุณพูดคุณเน้นตา บางคนบอกจมูกบางคนบอกปากทำไมคุณถึงวาดตาแล้วการที่คุณบอกว่าตาเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดคุณวาดก่อนเลยหรือคุณวาดตอนจบหรือกรรมวิธีเป็นไง
สิ่งสำคัญคือเวลาที่จะเขียนอันนี้พูดอาจจะแนะนำน้องๆหรือว่าคนที่แบบฝึกวาดรูปสิ่งสำคัญคือ